สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอยู่ในงานเปิดตัวเครื่องมือช่าง Ricota นะครับที่ โรงแรมรามาการ์เด้นกรุงเทพวันนี้วันที่ สิบหก พฤศจิกายน พอเข้ามาในงานจะเจอบูธของ Ricota ที่เป็นเครื่องมือ เครื่องมือยี่ห้อใหม่ ภายใต้แบรนด์ TOTAL เปิดตัวในวันนี้ แล้วก็ยังมีแบรนด์ แบรนด์แม่แบรนด์ TOTAL มีของลดราคาแล้วก็มีของรุ่นใหม่มาโชว์ ส่วนนี้จะเป็นแบรนด์แบรนด์เกตเวอร์ แบรนด์ที่อยู่ภายใต้ TOTAL อีกแบรนด์หนึ่งแต่เน้นให้ราคาเอื้อมถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ และก็ เหมาะสำหรับช่าง ดี ไอ วาย ด้านนี้จะเป็น เวทีเวทีใหญ่นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆเดี๋ยวผมก็จะขึ้นเวทีนะครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ
อีกหนึ่งท่านที่จะมาร่วมพูดคุยกันนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณSomchaiDIY ค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ให้คุณสมชายแนะนำตัวกันก่อนค่ะ รวมไปถึงช่อง YouTube ที่ทำด้วยตอนนี้ค่ะ
ครับชื่อ ก็ชื่อสมชายจันทบูรณ์นะครับก็ทำช่อง YouTube SomchaiDIY มา สิบ ปี
โอ้สิบปีเลย
อ่า ไปดี
ไม่ได้เจอร่วมเจ็ดปีแล้วนะครับ
ชื่อ ใช่แต่ว่าผมก็ยังติดตามอยู่ยังเข้าไปดูเห็นอยู่
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ ที่เราจัดงานมาครั้งเนี้ยครับ
ครับ
ผมเรียกว่ามีความภูมิใจเป็นตัวแทนของคนไทยเลยนะคือว่า
ครับ
อ่าเปิดแบรนด์ Ricota เนี่ยทางสำนักงานใหญ่ที่ประเทศจีนเนี่ยจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศเขาเลือกประเทศไทยที่แรกของโลก
ครับ ครับ
อย่างของแบรนด์ Ricota เนี่ยเขาวางไว้จุดสูงสุดละ
ใช่
เรียกว่าตอนนี้ในท้องตลาดเนี่ยจะมีแค่ สิบสอง โวลต์ สิบหก โวลต์สิบแปด
ครับ
โวลต์ ยี่สิบ โวลต์ แต่ของ Ricota ไปถึง ยี่สิบห้าโวลต์แล้ว
ยี่สิบห้าโวลต์
ใช่ครับ ในอนาคตเนี่ยครับประมาณไม่เกินกลางปีจะออกตัวผลิตภัณฑ์ที่ว่าใช้แบตเตอรี่ยี่สิบห้า
โอ้ ครับ ครับ
โวลต์ของ Ricota เนี่ยใส่กับเครื่องตบดิน
โอ้โห
เครื่องตัดถนนเครื่องปาดหน้าปูนสกัดตัวใหญ่
ครับ ครับ ครับ
ต่างๆ
แท่นไฟเบอร์สิบสี่นิ้ว
ใช่ครับแท่นเลื่อยองศาอะไรต่างๆ จะใช้แบตเตอรี่มาเป็นตัวช่วยทั้งหมดเลยครับทั่วเนี่ยแบตเตอรี่เซลล์ครับ สิบห้า ซี
สิบห้า ซี
ถามว่า สิบห้า ซี ข้อดีคืออะไร ประสิทธิภาพร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ายี่สิบห้า
ครับ ครับ
โวลต์เนี่ยสามารถใช้กับเครื่องจักรใหญ่ๆได้
ครับ ใช่ครับ
Ricota เนี่ยจะตอบโจทย์กับช่างผู้รับเหมามืออาชีพเลย
ครับ
แบตเตอรี่จะคงไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพื่อว่าป้องกันแบตเตอรี่เสื่อมครับ
ครับรับประกันกี่ปีครับ
สาม ปีครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมเลย
คือถามว่าทำไมเรากล้ารับประกันอ่าสามปี เพราะอ่าอะไหล่ข้างในไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ เฟือง เกียร์ทุกอย่างสวิตช์เราไป
ครับ ครับ
รุ่นอัปเกรด high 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 grade หมดเลยครับ
ครับก็เลยทำให้สามารถรับประกันได้ถึงสามปียอดเยี่ยมเลยขอบคุณมากครับคุณชายขอครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับขอบคุณมากครับพี่สมชาย
เดี๋ยวจะพามาดูเครื่องมือ ที่แบตเตอรี่ มีแรงดันมากที่สุดเท่าที่เคยเจอมานะ
อ่า
ปกติเนี่ยยี่สิบห้าโวลต์เนี่ยถือว่าสูงแล้วนะแต่อันนี้ นี่ สี่สิบสองโวลต์สี่สิบสองโวลต์ดียังไงครับดียังไงครับ
อ๋อถ้าเกิดสี่สองคนคือหนึ่งอ่ะกำลัง
กำลังสูงกว่า
แรงแน่นอนอ่า
โอเค
เหลือเฟือเลยเหมาะสำหรับงานแบบหนักๆอุตสาหกรรมได้เลยครับผม
ครับ ว้าว
อ่าตัวนี้นะครับ
ผมลองได้ไหมหนักเอ้ยว่าแรงจริงหรือเปล่า
จัดไปเลยครับอ่า
อ่าโอเคนี่เจาะนี่ได้นะ
ได้ครับผม
อันนี้ดอกเจาะไม้อ่าสิบมิลดูจากนี่สิบมิล
ครับ ใช่ครับอ่า
กล้องพร้อมนะผมกดดูนะอันนี้ไม่ได้เร่ง speed นะ เฮ้ย มันง่ายขนาดนี้
อืม
ว้าว
กำลังเหลือเฟือ
โททอนโททอนส่วนนี้
อ่า
Ricota แบรนด์น้องใหม่ Ricota แบรนด์น้องแบรนด์แบรนด์ใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวในวันนี้ยี่สิบห้าโวลต์ก็
ถูกต้องครับ
ก็ก็แรงเหมือนกันใช่ไหม
วนเต็มใช่ครับผมวนเต็ม
ลองนะลองนะ
ลองลองอยู่แล้วครับมาถึงขนาดนี้แล้วต้องลองครับ
นี่นี่นี่ นี่
อ่า
โอเคอันเนี้ยอันเนี้ย
อืม
การกินน่ะเหมือนกันแต่ว่าต่างกันตรงที่ว่าน้ำหนักช่วยกดอันเนี้ยมันมีแบตใหญ่มันก็ช่วยเรื่องประคองแต่ว่าข้อดีคือเบา
เบาครับ
เบาเบา ก็ก็กินเร็วกินเร็ว
เครื่องจะนิ่งนิ่มอ่า
นิ่งนิ่งใช่ ของ Ricota นี้ brushless ทุกตัว
บัตเลตทุกตัวครับอ่า
ยี่สิบห้าโวลต์แล้วต่อไปเนี่ย ซีรีส์ของ Ricota จะออกมาสองร้อยกว่าชิ้นก็จะใช้แบตได้เท่ากัน
ถูกต้องครับอ่า
เยี่ยมเลยไม่ต้องเปลี่ยนแบต
รับประกันตัวเครื่องสามปีครับผม
นี่เอาเอามาเรียงตั้งแต่ตัวนี้ตัวนี้เลยตัวนี้เป็นแบรนด์ล่าสุดนะออกแบบไว้สำหรับงานหนักโดยเฉพาะ
ถูกต้องครับ
อันนี้โททอนเขาก็มีเกรดงานหนัก
อ่าเกียรงานหนัก
แล้วก็ เจดเวอร์
เจ็ดเวอร์อ่า
เจดเวอร์นี่ ของที่เป็นอ่า ดี ไอ วาย
ดี ไอ วาย เขาแบบติดบ้านหรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านใช้ได้
นานๆใช้ทีมีไว้ติดบ้าน ทำเอาไว้เพื่อให้ราคาคนเอื้อมถึงง่าย จะทดลองใช้เครื่องเจียร์สี่นิ้ว Ricota ยี่สิบห้าโวลต์นะ ดูว่า เวลาใส่ใบตัดตัวนี้ใส่ใบตัดหนึ่งมิล ดูว่าจะตัดแล้วมีความรู้สึกอย่างไรนะครับ ลงไปนิ่มๆรอบจัดแล้วก็ มีกำลังสูง ต่อมา total สี่สิบสองโวลต์ ว้าว เยี่ยม Total ออก สี่สิบสอง โวลต์มาเนี่ยก็เพื่อว่าให้มันแรงกว่าเดิมจากที่เคยมีเพื่อรองรับ เครื่องมือที่มี วัตต์สูงๆนะครับพอกลายเป็น สี่สิบสอง โวลต์เนี่ยมันจะไปเทียบเท่ากับเครื่องมือไฟฟ้าที่ใช้ไฟฟ้าได้เลยเนี่ย แบตตอนนี้สามขีด ยี่สิบห้า โวลต์ Ricota เลื่อยวงเดือน โอ้โห มันจะหนักหน่อยเพราะว่าเขาออกแบบให้แข็งแรงเลื่อยนะครับเลื่อยโซ่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว เป็นรุ่นที่ใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ แต่ที่เด็ดคือผมจะให้ดู item ตัวนี้ มันเป็น power bank สำหรับเครื่องมือ ยี่สิบ โวลต์ คือบางทีเนี่ยเราไปทำงานหน้างานงานก่อสร้างงานถนนเนี่ยมันใช้งานต่อเนื่อง ของเขาเนี่ยทนอยู่แล้วแต่แบตเตอรี่อาจจะหมดก่อนซื้อ power bank เลย ยี่สิบ โวลต์ แล้วก็มีอะแดปเตอร์มาเสียบนะงั้นเดี๋ยวผมจะลองทั้งไอตัวอะแดปเตอร์นี่คืนไอ้นี่คืน เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองดูเลย เอาละ ลองจับด้านนี้จับด้านนี้ ลองลองแบบนี้นะลองเลยนะ โอ้เสียงนิ่มเสียงนิ่ม เสียงนิ่ม
แบบนี้ถือว่าเสียง
โอ้ ดีมากเลยนี่นี่ไม้ใหม่นะ ไม้ใหม่เลยนะไม้ไม้เหนียวเนี่ยไม่ใช่ไม้แห้งก็ถือว่าใช้ได้ นี่
ไม่เหนื่อยแล้ว
แบตยี่สิบโวลต์
ว่ารถเป็นไงคะ สวยมาก ชอบใจ ขอบคุณมากเลยนะคะตัวไหนคะตัวไหนคะ ตัวเรียกว่า ตัวขัดเงา
สุดยอด ถ้าเริ่มต้น งบน้อยและไม่ได้ใช้งานหนักก็ซื้อเจดเวอร์ไปเครื่องมือมีทุก เขาเรียกมีทุกลักษณะงานงานไม้งานช่างงานยานยนต์ แต่ว่าเจดเวอร์เนี่ยราคาจะย่อมเยาหน่อยเดี๋ยวผมลองดูดิ นี่
อ่ะนอกจากนี้ความพิเศษของตัวนี้
โอ้ ดูความแรง ความแรง นี่คือแบตเตอรี่ที่มีแรงดันสูงที่สุด สำหรับ ใช้ในเครื่องมือช่างเท่าที่ผมเคยเจอมานะครับอันนี้ สี่สิบสอง โวลต์ สี่สิบสอง โวลต์ดีอย่างไรมันก็จะลดกระแสในขณะที่วัตต์เท่ากับชาวบ้านนะครับวัตต์เอาเท่าชาวบ้านนะกระแสมันจะน้อยกว่าจึงทำให้สามารถใช้เครื่องมือหนักๆได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นเครื่องขัด รถ โอ้ นี่ อ่าขันเข้านะ
ครับผม
ขันเข้าก็มี เอ ไอ
ใช่ขันเข้าก็มี เอไอ
อ่า
ครับอ่าลองกดค้างได้เลยครับผมกดค้าง
อ่านี่ โอ้เข้าใจแล้ว พอมันตึงนะ
ครับ
มันหยุดแต่ถ้าเราบีบไปต่อ
มันก็จะอัดยาวๆเลย
อัดอัดยาวได้แต่มันเตือนเราแล้วไงว่าแค่นี้
ใช่ ใช่มันเตือนเราแล้ว
ถ้าเราจะพอแค่นั้นก็ได้แต่ถ้าเออขออีกหน่อยนึงก็ได้ทีนี้เอาดูถอยออก
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าครับผมอ่ากดค้างเลยครับผมกดค้าง อ่าใช่ไหมครับ
โอ้
เออ
ชอบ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  ชอบเมื่อกี้อาจจะกล้องไม่ทันอธิบายทีนึง ปึ๊ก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 แล้วค่อยๆหมุนเหมือนมือหมุนน่ะ
ใช่ครับ
น็อตไม่หล่นหาย
ใช่
แล้วก็ประหยัดแบตไอ
ใช่
แรงพลังงานที่หมุนวี่ไปอ่ะก็ช่วยลดการใช้พลังงาน
ใช่ครับผม
สุดยอดสุดยอด
อ่าแล้วก็อีกโหมดหนึ่งครับผม
ครับ
สำหรับรุ่นนี้ โหมด auto stop ครับผมเวลาเราขันน็อตเข้าคือน็อตชนชิ้นงานปุ๊บตัวเครื่องจะหยุดเลยอ่าตอนแรกตอนแรกมันอยู่ เอ ไอ ปุ๊บเราก็กดไล่ไปหาโหมด auto stop อ่าสีส้ม
โอเค อันนี้เหมือนกัน
ใช่ครับผม auto stop อ่ะ
หยุดละ
หยุดเลยพอออกพอน็อตคลายปุ๊บหยุดเลย
แต่ถ้าเป็นโหมด เอ ไอ หยุดแต่ถอยมานิดเบาๆนิ่มนวล
ใช่ใช่เบาๆในกรณีที่น็อตมีความเกลียวยาว
นี่ไม่ใช่เรียกกันเล่นๆนะเขาเขียนเลยนะว่า เอ ไอ นี่เนี่ย เนี่ยมีคำว่า เอ ไอ อะไรเนี่ย โอ้โหมดหนึ่งโหมดสองโหมดสาม
อ่าผมอันนี้จะเป็นความเร็วรอบ
ความความเร็วรอบอ่าปรับ
ให้เหมาะสมกับชิ้นงาน
ปรับมันหมุนไปห้าห้าครั้ง
ครับ
มี แอล อี ดี สว่าง แบตยี่สิบห้าโวลต์ อ่างล้างเครื่องมือล้างอุปกรณ์ครับ